ก็สวัสดีครับยามเช้าครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกเลยครับ นี่ก็มา กับอากาศหนาว นี่ก็มายามอีแอฟกับดักกบครับอี อยู่น้องน้อยครับในป่าไก่ซี่ไปเลยครับ โอ้พี่น้องมามื้อนี้ก็มากับม่วนเด้อครับถึงบรรยากาศหนาวๆครับ มาได้ยินเสียงนกเสียงกาเสียงนกเขานก สารพัดเลยครับ ห้องเต็มป่าเลยครับ กับบรรยากาศม่วนม่วนครับพี่น้องมาที่ครับ ตอนนี้ก็จะพาพี่น้องไปลุ้นเบิ่ง ว่าสิมานบ่ครับมื้อนี้ ครับพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับจะพอได้กบ ไปออมแน่บ่ครับ ก็ไปเบิ่งหลังแรกเลยครับ หลังแรกครับ โอ้คือยังแนมเห็น ดำๆอยู่ครับ มีในบ่ครับ อย่างนี้โอ้ตัวหนึ่งนะโอ้กบ เห็นอยู่ครับนะ อ่ะ เต้นเยอะเด้อครับพี่น้องนะโอ้สองตัวครับ เห็นบ่สองตัวครับนี่ กบ จะล้างครับ ได้สองตัวแล้ว เบื้องหลังนี่คือ คือบ่ ว้า มีแต่กบหน่อยพี่น้องนี่ นี่ กบใหญ่ไปใส่มืดครับกบหน่อยอีกตัวหนึ่งครับ ครับมาบังมาเบิ่งหลังนี้อีกก่อนโอ้กระเด็มเห็นอยู่ครับนี่ อืมมีแต่กบหน่อยครับนะเต้นอยู่ กบหน่อย มีกบใหญ่เลยนะพี่น้อง โอ้กระบงกือยังไม่เข้าหลอบสิเนาะ มันเข้าไปกินอย่างนี้ ไม่อยากออก อันนี้ก็ได้ต้นหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ครับมาเบิ่งหลังนี้อีกก่อนครับ คือบ่ อืม ครับก็มีอีกแล้วกบน้อยเออกบแหม่ กบอนุบาลครับ กบใหญ่หมดไปใส่ครับพี่น้อง ใส่สิถึกเบ็ดเข้าหมดแล้ววะครับตัวหนึ่งแหละครับ กบน้อย ครับก็มาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ คือบ่ โอ้ตัวหนึ่งอีกแล้วครับ นี่ ครับ มาอีกต้นหนึ่งเลยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ได้หลังละโต มีแต่กบเจล้างครับ กบใหญ่หายหมดครับ เบื้องหลังนี่ก็ มีบ่ครับโอ้เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ เห็นอยู่นะ ตัวหนึ่งอีกแล้วนี่ครับ เห็นอยู่ครับ มีเอ็ดเป็ดอยู่ นี่ครับ ตัวหนึ่งเลยครับ เออ หลังละโตครับ เบื้องหลังนี่หลังนี่บ่มีหรอเงียบครับพี่น้อง เออ บ่มีครับ ว้าว บ่ถือครับ ครับมาเบิ่งหลังนี้อีกก่อนครับ โอ้ ตัวหนึ่งอีกครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวงามๆอยู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้งามอยู่ มาอีกตัวหนึ่งครับ ก็มาเบิ่งหลังนี้อีกครับ ทางนี้มีบ่ คือบ่เห็น โอ้กบน้อยอีกแล้วครับ นี่ กบน้อยเต้นกระเดวกระเดวอยู่ครับ อ้าคือยังมีแต่กบน้อยแต่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนก็ใส่น้องนี่แหละถึกดีครับพี่น้องกบหลาย แต่ปีนี้เงียบ บ่ใครมีครับมีแต่กบน้อย แต่กบใหญ่คือใส่เบ็ดไปกินหมดแหละครับ ปีนี้คนหา ใส่เบ็ดแห้ง ว่ากบที่บนเรือเพิ่นแหละครับ เบิ่งต่อไปอีกครับหลังนี้มีบ่ ถึกบ่หลังนี้ คือยังแนมบ่เห็นคือยัง แต่หน้ารอบก็บ่มีหยังโอ้ห้อยหยัง ห้อยนกบ่ เออ กบไหม เออกบน้อยครับ นี่ ซ้ำเขียดอีโม่ครับ <laughs> น้อยก็น้อยโพดพี่น้อง เอ้ยเฮ็ดจังไดอะ กบน้อย ก็มันหลายโตอยู่พี่น้องแต่ว่ากบมันน้อยมีแต่กบน้อยๆ ครับตัวนี้ก็แล้วยาม อีเอฟก็แล้วครับมาสำรวจเบิ่งครับสิมานจากโตมันได้จากโต หลังแรกครับ นี่ตัวหนึ่งครับ หนึ่งตัว นี่ก็ หนึ่งตัวอีกครับ มีแต่กบน้อยครับ มีกบใหญ่เลยครับ สองตัวครับ นี่ก็ตัวหนึ่งครับ ได้สามตัว นี่ โอ้นี่ได้สามตัวอีกแล้วครับนี่ล่างนี่ถึกสามตัวครับ ได้หกตัวครับ นี่ถึกต้นหนึ่งครับ มีแต่กบวัยรุ่นครับเจ็ดตัวแล้วครับ อันนี้ ไข่เนตัวงามๆครับ นี่ครับ ได้แปดตัวครับ นี่ตัวหนึ่งครับได้เก้าตัว เก้าตัวครับ โอ้ กบวัยรุ่น สิบครับ ตัวนี้ตัวน้อยแห้งครับ <laughs> ซ้ำเคริโมครับ สิบเอ็ดตัวครับ หลังนี้บดถือครับฟ้าว สองหลังครับบดถือ มีแต่กบน้อยครับพี่น้องก็ถือได้สิบสิบเอ็ดตัวอยู่ครับคันกบใหญ่ๆก็พอแล้วอยู่ครับ นี่มีแต่กบน้อยครับ คิดว่าที่ถือหลายๆแน่อยู่ปี มาใส่นี่ครับแต่ว่า บ่ใครมีกบครับกบหมดอีหลีครับพี่น้อง ตั้งแต่ที่แรกก็ใส่ที่แรกก็ถือดีตัวใหญ่ๆอยู่ครับ ตอนนี้คนใส่เบ็ดหลายครับ ให้ผู้หนึงออกผู้หนึงเข้าอยู่นี่ครับคนใส่เบ็ดจะว่าเก็บจะว่าหมดแหละครับพี่น้องเหลือแต่กบน้อยครับ พี่น้องเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์กดติดตามนำแน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ